สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ 24 กุมภาพันธ์ 2564 นะคะ เส้นทางของประเทศไทยนะคะ เดินทางมาถึงจุดตัดหรือจุดเปลี่ยนอีกครั้ง ซึ่งก็ที่สุดก็เรียกว่า วันนี้นะคะเป็นเรื่องแรกที่ต้องบันทึกประวัติวัคซีนโควิด-19 ที่รัฐบาลจัดหามาถึงไทย เป็นปฐมเที่ยวนะคะ 10 โมงเช้านี้นะคะ มาถึงแล้วนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ได้ไปรับวัคซีนด้วยตัวเองนะคะ เป็นวัคซีนซีโนแวค 200,000 โดส แล้วก็วัคซีนแอสตราเซเนกา 117,000 โดสค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ ศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะคะ สบค นะคะ ทำหน้าที่กระจายตามกลุ่มเป้าหมายค่ะ 300,000 กว่าโดสนี้นะคะ อยู่ในขั้นที่เรียกว่าเรียกน้ำย่อยนะคะ ก็อย่าเพิ่งหงุดหงิดหรือว่าพูดมากให้เป็นที่รำคาญไปนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ทุกคน เมนคอร์สจะค่อยๆทยอยลำเลียงมาเต็มโต๊ะร่วมกว่า 60 ล้านโดสนะคะ ช่วงเดือนกุมภาถึงเมษา 2564 นี้นะคะ ซีโนแวค 2 ล้านโดสก็จะทยอยมาต่อจาก 200,000 โดสวันนี้นะคะ ตามตารางเวลาดังนี้ มีนา 64 เนี่ยก็จำนวน 800,000 โดสนะคะ เมษา 64 ก็มาอีก 1 ล้านโดสค่ะ เอสตราเซเนกานะคะ ก็จะมาอีก 26 ล้านโดส ก็จะไล่หลังมาติดๆค่ะ มิยอ 64 นะคะ ก็จะจำนวน 6 ล้านโดสค่ะ กรกฎา ก็จะจำนวนมา 10 ล้านโดส สิงหามาอีก 10 ล้านโดส นี่เป็น 26 ล้านโดสที่สั่งตอนแรกนะคะ ส่วนอีก 35 ล้านโดสที่สั่งเพิ่มเติม บริษัท แอสตราเซเนกา จัดตารางส่งดังนี้ค่ะ เดือนกันยา 64 นะคะ จำนวน 10 ล้านโดสค่ะ ตุลา 64 จำนวน 10 ล้านโดส พฤศจิกา 64 จำนวน 10 ล้านโดส และธันวา 64 อีก 5 ล้านโดสค่ะ เบ็ดเสร็จแล้วนะคะ ก็ตีซะว่าคนละ 2 เข็มก็ได้ฉีดกันครึ่งประเทศเลยทีเดียว แค่นี้ก็เหลือแหล่แล้วล่ะค่ะ เมื่อคนครึ่งประเทศที่ไม่มีเชื้อแพร่คนต่างชาติที่เดินทางมาก็ฉีดแล้ว คนที่ไม่ได้ฉีดอีกครึ่งหนึ่ง เชื้อที่ไหนจะมาระบาดใส่ได้ล่ะคะ ถ้ากลัวน้อยหน้า คุณได้ฉีดฉันไม่ได้ฉีดก็อย่าเพิ่งตีกันนะคะ ตกปลายปีเนี่ย วัคซีนจะบานตะไทยเลยล่ะค่ะ ทั้งสยามไบโอ ไซออนเมื่อผลิตครบออเดอร์แล้วก็จะผลิตให้ไทยฉีดครบรายหัวรายคนอาบด้วยก็ยังไหวนะคะ ฉะนั้นอย่าดราม่ากันเลยนะคะทุกคนค่ะ ถึงฉีดแล้วก็อย่าชะล่าใจว่าโควิดไม่ติดนะคะ ก็จะให้ปลอดภัยก็ทั้งฉีดและไม่ฉีดก็ไปไหนๆก็สวมหน้ากากอนามัยชัวร์ที่สุดนะคะ 99.99% เลยนะคะ ปี 65 นั่นแหละนะคะ ค่อยลั้นลากันให้หายจุกอดไปเลยนะคะ ส่วนปี 64 นี้ก็เอากันพอหายคันนะจ๊ะ เรื่องโรคโควิดเนี่ยนะคะ ฉีดประเทศใดประเทศหนึ่งไม่มีความหมายต้องได้ฉีดเหมือนกันทั่วโลก อย่างน้อยก็ครึ่งโลกค่ะ อานิสงส์ถึงจะครอบจักรวาลนะคะ สมมุติว่าฉีดประเทศเดียว ประเทศอื่นยังไม่ได้ฉีดหรือฉีด แต่การระบาดในประเทศนั้นๆยังแรงอยู่ก็ยังไปมาหาสู่กันไม่ได้ บ่มีใกล้อยู่ดีนะจ๊ะ ทั้งนี้ภาพกว้างก็คือกำลังซื้อก็ยังไม่มีหรือมีแต่ก็ยังอ่อนแอเนี่ยนะ การมีวัคซีนก็ยังไม่ส่งผลทางเศรษฐกิจจ้ะ ฉะนั้นการเชียร์เรื่องวัคซีนก็ต้องเชียร์ให้มีให้ฉีดทั้งโลกแบบนั้นจะเกิดอานิสงส์มากที่สุดนะคะ โดยเฉพาะไทยเราค่ะ อย่าลืมนะคะว่ารายได้หลักของเรามาจาก2ทางก็คือสินค้าส่งออกแล้วก็การท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้ส่งออกเริ่มฟื้นแต่ว่าการท่องเที่ยวยังสนิทอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น การที่เริ่มฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะ เราก็ ต้อง ค่อยๆค่ะ ค่อยๆให้ฟื้นตัวนะคะ เมื่อฟื้นตัวโควิดดีขึ้นนะคะ นักท่องเที่ยวมานะคะ ประเทศเราก็จะมีสิ่งดีๆตามมานะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ใน วัคซีนนี้นะคะ ที่มา ล็อตแรกนี้นะคะ ก็จะมี คนที่ ไม่ควรฉีดก็คือพวกที่ ตั้งครรภ์หรือไม่แน่ใจว่าจะตั้งครรภ์หรือเปล่านะคะ แล้วก็ พวกที่แพ้ คนที่แพ้สารประกอบในวัคซีนนะคะ อย่างพวกที่แพ้ไข่ อย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะฉีดนะคะ แล้วก็ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี สตรีมีครรภ์ สตรีที่ให้นมบุตร สตรีที่ไม่มั่นใจว่าตั้งครรภ์ ผู้ป่วยภูมิคุ้มกันบกพร่องรุนแรงก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะจ๊ะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วก็วัคซีนนี้ก็จะกระจายให้กับ ผู้ที่กลุ่มเป้าหมายนะคะ บุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็จังหวัดที่มีการแพร่ระบาดของโควิดอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องตกใจนะคะ สิ่งไหนที่เราจะทำได้ก็คือการป้องกันตัวเองดีที่สุดค่ะ ใส่แมสล้างมือบ่อยๆ แล้วก็อยู่ห่างกันสักพักนะคะ ยังไงก็ มีความรู้อัปเดตเรื่องวัคซีนให้เป็นระยะๆค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ